สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุงป๋องครับ
ลุงป๋องสวัสดีค่ะ ติดตาม
มาหลายช่องนะสวัสดีครับ
ครั้งแรกเด้อพี่น้องค่ะ
ลุงป๋องแปลปกฉลากอ่ะ
ทำเลย
อืมอืมวันนี้เนาะ
อืมอืม
หมดเลย
เป็นสลากสร้างสรรค์เพื่อชุมชนชุมชนจันเสนโอจันเนี่ยวะ
อ่ะลุงป๋อง แปลปกสลาก
จันเสนเนาะจังหวัดนครสวรรค์เนาะ
อืม
เป็นระบบความเนาะ
นี่นะครับ
เป็นรูปมี เขาทอผ้าสารตะกร้าอะไรกันอย่างนี้เนาะ กันนั้นเกี่ยวกับผ้า พอสะไอจักสารเนาะกระทอไป
ค่ะ
นี่การแปลก็ เราก็วิเคราะห์ตะกร้ามันเป็นเก้าหรือหกก็ได้เนาะ
ครับ
ผู้หญิงเป็นสี่ รู้สึกมันจะมีไหมนะสุดเทือมันต้องเป็นไหมมันจะเอาตีเป็นเหล็กนึงแต่เวลามันออกมาส่วนแล้วแปลไปเลยกันนี่ก็
อืม
อ่า
อยู่ประมาณ
เปิดตำนานแปลปก
อ่า
ไป
สลากลุงป๋อง
แปลเรียบร้อย
อ่าแล้วดูรูปปกก่อน
นี่ นี่
ดูรูปปกก่อนเนาะ
นะ
ครับผมช่วยอธิบายนะครับผมอยู่ในวงกลมแบบ
อันนี้คือปกคือ
จังไดล่ะครับ
อันนี้เป็นอาจารย์แม่ประจำเลยเป็นตัวประจำตัวกลางงวดที่แล้วก็เราก็
ก็คือตัวกลาง เลขเจ็ด
ได้เห็นเลยจ้ะ
บอก ถ้าแบบดูเปรียบเทียบงวดที่แล้วเนาะเดี๋ยว
นี่งวดที่แล้ว
เราบอกว่า เก้าหลักสิบบน
ครับ
ตัวท้ายไม่รู้ให้หาเอาเองน่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
นี่
นี่หมดแล้วเนาะ
นี่ เก้าสอง
เป็นอย่างนี้
นี่คืองวดที่แล้ว
จับแล้วแต่ใครจะชอบอ่ะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวนิ่งๆขอแคปหน้าจอหน่อยค่ะลุงป๋อง
แต่ตัวผมก็เขียนเก้าเจ็ด แต่ตัวอาจารย์แม่ก็อยู่ประมาณนี้
อันนี้งวดที่แล้วนะครับ
อันนี้งวดที่แล้ว
มาวันนั้นก็พูดอยู่
เด่นเก้าเออเด่น
ใช่
ใครจะเอาอะไรงวดที่แล้วเก้าหลักสิบนะผมให้
เก้า งวดที่แล้ว ครับ
วันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิม
งวดนี้
นี่งวดนี้
งวดที่แล้วเอองวดนี้
เจ็ดหลักสิบ
อ่า
เจ็ด
แล้วก็บนด้วย
อืม
เจ็ดหลักสิบมาบน
ถ้าง่ายๆคือลูดไป
ครับ
เจ็ดสามลุงป๋องจับ
ก็เอาตามในอาจารย์แม่ก็ได้ก็ดึงออกข้างเอา
อ๋
อืมครับ
แต่
อ
อ่า
ลุงป๋องชอบตัวไหนมากที่สุดครับ
ก็น่าจะเจ็ดหก
เน้นเน้นก็คือสีแดง
โอ้หกเจ็ดหก
ไม่หกเจ็ดก็เจ็ดหกวันนี้
ครับ
อันนี้คือเจ็ดหลักสิบมาแน่นอนใช่ไหมคะลุงป๋อง
ครับก็น่าจะแน่นอนอยู่แล้วล่ะมันจะแล้วก็เก้าหลักสิบบน
อ่ะ
แต่บอกว่าบนด้วยนะไม่เกี่ยวกับล่าง
ปกติไอตัวเลขที่จับมาเนี่ยค่ะจากไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แปลปกสลาก
อาจารย์แม่แปลปกสลาก
แปรปกสลากเนี่ยความแม่นยำเป็นยังไงบ้างคะเจ๊ตังมาครั้งแรกค่ะ
ก็ไม่รู้จะคุยยังไงนะเราก็
ก็แปล
อืม
ทำมาเป็นสิบกว่า
ตามรูป
ก็
ปีแล้ว
นะครับเป็น
แปลตามรูปภาพที่อยู่
เนี่ยเป็น
ถ้าคนตาม
คำนวณ
รูปภาพ
เขาจะรู้ผมจะ
ที่อยู่สลาก
ใช่
พูดเองไม่ได้หรอก
แปลมาสิบกว่าปีแต่ว่าความแม่นยำตัวเลขนี่คือค่อนข้าง
ทุกงวด
เข้าทุกงวด
ก็ไม่รู้จะพูดไงไม่ไม่ไม่บ
เนี่ย
<laughs> ไม่อยากโม้
อก เป็นความลับไม่ไม่ชอบโม้
อ๋อ
ไม่ชอบโมอ่ะ
อัน
ไม่ไม่
ลุง
นี้เดี๋ยว
ชอบโม้เหมือนกัน
ลุงป๋องหันหัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ลุงป๋องทำ
ตัวเลขมาทาง
จะหาว่า
มานาน
นี้หน่อยครับ
โมเนาะ
เลย
อ่ะนี่อ่ะ
มันสิบกว่าปีแล้วมั้งนะครับ
นะคะ
สิบกว่าปีได้
นี่
นี่พี่น้อง
แล้วครับ
แปลปกเขาถามประวัติครั้งแรกนะมาขายลอตเตอรี่ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มานี่ก็เราก็เหมือนอาจารย์ทั่วไปก็หา
อื
เลขสร้อยมั่งจางไอ้ใบตรวจหวยบ้างก็
ม ค่ะ
มันไม่ได้ผลนะ
อืม
คนแก่คนจีนมาคนนึงเขามาบอกว่า ไม่ต้องไปหายากนะถ้าจะจะเอาหวยจะถูกอะไรเขาบอกให้ดูที่หน้าปกลอตเตอรี่ ที่แกบอกวันนั้นคนจีนก็บอกว่าผมเลยดูวันแรกมันมีรถตู้สองคัน
ค่ะ ค่ะ
เอาอะไรน้องแปลไงแต่มันมีสี่ล้อผมก็แล้วซีซีละ
อื
วันนั้นเป๊ะออกซีซีล่างเป๊ะเลยก็
ม อันนั้นเป็นงวดแรกใช่ไหมคะลุงป๋องที่แปล
ได้ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
โอ
ต่อจากนั้นก็เริ่มแปลแล้วก็
้
ไปหารายละเอียดส่วนตัว
หาข้อมูล
เป็น แล้วก็ข้อมูลเป็นคัมภีร์เทวดาอีกเรื่องนึง
ค่ะ
คนละเรื่องกันครั้งแรกแปลปกแล้วก็ มาไล่คัมภีร์ถึงค้นหาตัวเลขได้
อืม
แล้วก็ค่อนข้างจะโอเคประมาณนึงนะไม่คุยไม่
ครับ
ครับ
โม้หรอก
คือลุง
ขอดู
คำคัมภีร์เทวดาเลยครับลุงป๋อง
เอาสุดท้ายขอ
ขอดู
ก็มันเป็นพูดง่ายมันเป็นข้อมูลหวยเก่า
เขาก็ตั้งแต่ไทย
ครับ
แต่เราคิดว่าเขามีอะไร
ตัวนี้
นั่น
ซ่อนอยู่ในนั้น
เราก็ตั้งแต่หันมาทางนี้
เดี๋ยวให้แกขึ้นช็อตให้
นี่เราก็ไปหาก็จนเจอถ้าถามประวัติทำไมถึงเริ่ม
ค่ะ
ค้นคว้า สถิติข้อมูลเพราะหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งผมลองค้นดู
ค่ะ
ก็ประมาณสิบกว่าปีละค้นไป มันไปเจอ
ลอตเตอรี่วะครับอ๋ออ๋อ
แบบลักษณะคล้ายๆเลขกอดคอประมาณสิบสามงวด
ค่ะ อืม
ประมาณงวดที่เก้ามั้งหรือที่ที่เจ็ดเนี่ยผมไม่เชื่อนะผมก็ลองจับดูงวดนี้เลขล่างจะต้องเป็นห้าเจ็ดนะ
ค่ะ
อืม
มันจะใช่เลยผมก็ไม่เชื่อหรอก พอขับโป๊ก็อ้าว มันจริงๆนี่หว่างวดต่อไปก็ลองดูเลขวนไปวนมาจำอะไรมันกลับด้วย
เป๊ะเลยเหรอคะ ค่ะ
ห้าเจ็ดแล้วเป็นเจ็ดห้า
อืม
แล้วก็อย่างนิดๆหน่อยๆเราไม่เชื่อแต่มันก็ออกเป๊ะเลยอะ
ครับ
ประมาณสี่งวดผมได้แบบตรงเป๊ะเลย
สี่งวดตรงเป๊ะ
สีงวดติดก็เคย
แล้วทีนี้เราก็เริ่มเป็นพื้นฐานที่เรามาค้นหา
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับข้อมูล ก็มีอะไรสอดไส้อยู่ในนั้นในแนวคิดนะอยู่ประมาณ
ก็จะเป็นประสบการณ์เนาะที่เราแปลปกแล้วก็สังเกตดูด้วยเนาะ
ก็ ทั้งนั่งดูทุกวันเลยนั่งดูทุกวัน
นั่งดู
แล้วแปลปกแล้วเอาไปเอาไปผสมกันก็กลายเป็นอาจารย์แม่นั่นแหละเป็นทุกวันนี้
ค่ะ โอ้ท่านผู้ชมนะคะ
นั่นในประวัติคือประมาณนี้
นี่อาจารย์แม่
อันนี้คือประวัติคร่าวๆนะคะลุงป๋องบอกว่าไม่อยากโม้
ประวัติการ คือจะไม่เหมือนใครหรอกของผมจะไม่เหมือนใคร
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขของลุงป๋องเข้าต่อเนื่องมากี่งวดครับที่ต่อเนื่องกันแล้วค่อยมาหยุดอย่างนี้ครับ
แปลปก อาจจะ บอกไม่ได้มันจำไม่ได้
มันจำไม่ได้นับงวดไม่ได้
ถ้าถามว่าอาจารย์แม่รู้สึกว่าจะเข้าตลอด
อืมเข้าตลอด
นะครับเข้าตลอด
ขอดูปกสลาก
ครับ
อ่ะขอขอขอดูหน่อย
หน่อยลุง
ปกก็
ครับ
อ่านี่นะดู
อยู่ประมาณนี้นะ
ลุงป๋องบอกว่าไม่อยากโม้นะคะแต่ว่าสลากที่ลุงป๋องจับมาวันนี้นะแปด
ปกนี่เป็นลักษณะนะ อ่า ดูดีๆนะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกนะคะแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกนะคะ
อืม
เอฟ ซี
อ่าลุงพันมาทางนี้หน่อยครับอ่าทางนี้ให้ข้างนี้
อ่าเนี่ย
อ่ะ ยกอาจารย์แม่ด้วยลุงอ่าเทียบกันเลยครับเทียบเออ
ครับตัวนี้ครับนี่นะครับ
อ่านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อ
อ่าอ่า
หกเจ็ดหก
อืม
นะ
เดี๋ยวขออนุญาต
ถอยมาทางพี่ประเทศนี้ครับผม
ขอฟัง
ก็
ปล่อยแล้ว
นี้หน่อย
มาฝั่งนี้หน่อยคร
ก็ไปจับเองนะ
ปล่อย
ับ
ครับก็ไปจับเองในนั่นแหละวงกลมอาจารย์
ครับ
จับในวงกลมไหมเพราะว่า
แม่เนาะ จับเองก็ได้
บางครั้งผมก็จับไม่ถูกหรอกแต่ว่าผมรู้ว่าอยู่ประมาณนี้
ครับ
ได้ครับ
แต่บางครั้งก็รู้แบบแค่ตัวเดียวแบบนี้เราไม่รู้จะพูดไงแบบนี้
มันก็ไม่ใช่ว่าจะออกเป๊ะทุกงวดเนาะ
ไม่ต้องถามลุงป๋องนะเพราะว่าลุงป๋องเขียนให้ตัวใหญ่มากเลยเจ็ดหก
เนาะลุง
เจ็ดหกหกเจ็ดนั่นแหละ
ดูเอาครับดูเอาครับ
เจ็ด
ครับ
เจ็ดหกหกเจ็ดแล้วก็
หกเจ็ดสามนี่ไง
อ้าว
ใช
เจ็ดสามนี่แหละที่
เจ็ดสาม
่
แกจับให้เนี่ย
ขีดเส้นใต้หมายถึงตัวกันนี้ครับ
ถ้าอยากจับเองก็จับในวงกลมมันน่ะ
อาจจะบนล่าง
งวด
อ๋อ
เลขเจ็ดอาจจะบนล่างตัว
ที่แล้วก็มีนะ
มีศูนย์มีห้ามีหกมีสามมีสี่มีเจ็ด
เดียวกันนะ
งวดที่แล้วก็ห้าเก้าสองไง
เจ็ดบนเจ็ดล่างอาจจะเป็นไปได้อยู่ประมาณนี้
อ๋อ
อืม
ครับ
เจ็ดบนเจ็ดล่างน่าจะมาหลักสิบอยู่
มันหลายพี่น้องข้องหลายครับ
การรูดก็ได้สองเด้ง
แล้ว
เป็นไงไปเป็น
อ่ะ
ค่ะ
ประมาณง่าย
แต่ว่าแต่
หลักสิบเนาะ
ๆอืม
เจ็ดนี่เนาะ
ครับ
แต่ลุงป๋องกำไม่แน่นเลยใช่ไหมชุดนั้นน่ะ
ออกกำลังกายกันเอ
แน่กำไม่แน่นเลยไม่
เนี่ย
อ
ปล่อยเลยนะครับเนี่ย
อ่าได้ครับแคปครับ
ชุดนี้พอปล่อยเลยชุดนี้
อ่าแคปหน้าจอ
แคปเอฟ ซีครับ
อ่า เอฟ ซี ใครเข้ามาขอให้โชคดีนะคะสำหรับตัวเลขของลุงป๋องหก
อ่านี่ชุดนี้แหละชุดเด่นชุดเด่น
แล้วแต่ชอบ
เจ็ดหกนะคะ
น่าจะเป็นหก
งวดวันที่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
กรกฎาคม
หก
เจ็ดหก
นะคะ
นะครับ
แต่ว่าก็ให้ข้อคิดว่างวดนี้
เจ็ดสาม
ครับ
สิบแปดนะคะ
ระหว่างหกกับเจ็ด
ฮะ
เขาจะพลิกเอาเจ็ดเป็นหกเจ็ดหรือเจ็ดหกเนี่ยมัน
อ๋อ
มันทางมันจะสวนกันนะ
ก็กลับได้
ทั้งหมดที่แล้วมันเป๊ะนอกเก้าหลักสิบวันนี้มันอาจจะหกกับเจ็ดมันจะสลับกัน
ค่ะ อ๋อสลับตำแหน่ง
ครับ
แต่สองตัวนี้คือต้องมา
อืม
อ่าสองตัวนี้ต้องมานะคะ
ประมาณนี้ อ่าต้องมาอยู่ประมาณนี้
ขอแคปใหม่อีกครั้งค่ะไม่ทัน เอฟ ซี บอกนะคะ ไอ เอฟ ซี ค่ะสำหรับท่านไหนเข้ามาเนาะจับคู่นะคะเจ็ดเป็นหลักสิบนะคะตอนนี้แต่ว่าตัวเลขของเอ่อลุงป๋องบอกว่ามันสามารถ
ก็ขอ
เป็น
สลับกันได้นะคะ
ลุงป๋องคัมภีร์เทวดาครับเขามีคัมภีร์เทวดา
อาจจะเป็นเจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่หรือว่าเจ็ดศูนย์นะคะเอฟ
อ่าทำทีว่าเดียวกันเนี่ย
ซี เนาะ
ถ่ายรูปครับ
อ่ะไปกลับบนล่างด้วยนะคะ
ตัวเด่นตัวเด่นของลุงป๋องก็คือจะเป็นเลขเจ็ด
พิจารณาเอาเด้อ
หรือว่าเลขอาจารย์แม่นะครับคุณผู้ชม
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะครับ
เลขอาจารย์แม่
ขอบคุณค่ะลุงป๋องขอบ
ตัวเด่นๆก็คือเจ็ดหก
ขอบคุณลุงป๋องมากครับผม
หก เจ็ดหก แล้วก็มีตัวรองมาก็คือเจ็ดสามนะครับ หรือใครชอบยังไงก็จับเอาเองเด้อเด่นเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดอาจจะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าประมาณนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
หกเจ็ดหก
ไปแล้ว
นะครับสำหรับแนวทางของลุงป๋องนะครับหกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดหกนะครับสำหรับ
เอฟ ซี ท่านใดนะครับ
ในอาจารย์แม่ก็ขอให้ทุกคนจับเอาเองเด้อนะครับ
รูดเจ็ดก็ได้รูดเจ็ดก็ได้
เดินทางมา
จับเอาเองนะครับอยู่ในวงกลมอาจารย์แม่
จุดนี้เขาเรียกอะไรครับ
จับเอาอยู่ในนั้นเลยนะครับอาจารย์ป๋องแปรปก
ปตทกรันศรีขอรภูมินี่แหละ
นะครับ
ปตทกำลังที่
เนี่ยงวดที่แล้วก็ห้าเก้าสองไง
แปรปกฉลากนะครับผม
มาแวะอุดหนุน ลุงป๋องได้นะครับ
หกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดสามนะครับ
ทำงานอยู่ที่นี่นะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม